ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนลุงถนอม
จาก จากราชบุรี
หนูมีเรื่องทุกข์ใจนะคะ
ค่ะ
จาก ราชบุรีค่ะ ค่ะมีเรื่องที่ว่า ลูกของสามีนะคะมาออกรถเก๋งคันหนึ่งโตโยต้าวีออส อ่าแล้วก็ทีนี้เกตคนส่งส่งคนผัวเมียเขาขายอาหารสดที่ตลาด บ้านโป่งนะคะ ต่อมาเขาป่วยเป็นโรคจิตเวชเขาส่งไม่ไหว ค่ะเต็นท์ก็เลยเต็นท์รถก็เลยเอาไปเอาไปเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเป็นชื่อฉัน
อืม
ก็เลยเกิดปัญหาค่ะแต่นี่ศาลมาทวงมาทวงแล้วก็ไปที่ร้านเขาก็เป็นเต็นท์ เต็นท์ขายรถด้วยแล้วก็เป็นอู่ด้วยซ่อมรถด้วยขายด้วยอย่างเงี้ย เราเขามาทวงก็ไปที่อู่เขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวใครรถคันนี้ก็ตัดเลย อ่าแล้วทีนี้มาวันนี้ก็กลายเป็นว่า เขามาขายทอดตลาด เขาไม่ได้ตัดให้เลย
อ่ะ เดี๋ยวนะตอนที่เอารถไปคืนเนี่ยเอารถไปคืนเนี่ยรถยังค้างค่างวดอยู่ไหม
คือว่ารถคันนี้ผ่อนอยู่นะคะแล้วก็ตาคนนี้เขาก็เลยผ่อนต่อเพราะลูกชายนี่ไม่ไหวแล้วป่วยเป็นจิตเวชแล้วรู้ตัวแล้วไม่ไหว เต็นท์รถเนี่ยเขาก็เลยเอาไป เอาไปก็เอาบอกว่าเปลี่ยนชื่อ
ก็ยึดอ่ะก็ยึดอ่ะยึดอ่ะยึดโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็คือยึดรถกลับไปใช่ไหมเต็นท์ยึดกลับไปใช่ไหม
ไม่ได้เต็นท์ค่ะไม่ได้ยึดกลับคือว่าพวกกันนี่แหละเขารู้จักกันเฉยๆก็เลยเขาก็เอาไปเขาก็มีอู่รถ
อืม
อ้าว
มีอู่เป็นเต็นท์ขายรถเขาก็เลยเอาไปเขาก็เลยซื้อไป
น้ำฝนสรุปไว้พี่ทีที่ตกลงปัญหามันคือยังไงเนี่ยตกลงมันยังไงเดี๋ยวนะ
ก็คือลูกไปออกรถใช่ไหมคะ
ลูกไปออกรถ
ใช่ค่ะ
เออแล้ว
แล้วต่อมาลูกเป็นป่วยจิตเวช
จ้ะ
ใช่ก็เลยส่งรถไม่ไหว
จ้ะ
ส่งไม่ไหวแล้วใครเอารถไปส่งต่อ
ส่งไม่ไหว เต็นท์รถเนี่ยเอาไปไม่ใช่เจ้าเดิมนะเต็นท์รถนี่เหมือนว่าเขาจะมาซื้อต่อ เอาไป ผ่อนต่ออย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยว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 สิครับเดี๋ยวสิครับ มันอยู่อยู่เต็นท์จะมาเอาไปไม่ได้เราต้องเอาไปขายเต็นท์น่ะ
เอาไปได้ไง ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออเราเอา
เอามาเต็นท์ต่อไปหมื่นหกพันบาท เอามาเต็นท์ต่อจากเรา
เราไปขายเต็นท์นะครับแล้วเต็นท์บอกว่าจะไปส่งต่อและปรากฏว่าเต็นท์ไม่ได้ส่งต่อมาก็เลย
อืม
ค่ะ
ฟ้องคนซื้อใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ฟ้องคนซื้อคือเป็น
แล้วจะ
ไอ้เต็นท์แบบนี้ต้องระวังต้องระวัง
แล้วเรายังส่งไม่หมดก็ไป
อ๋อ
ใช่
ขายไม่ได้
ต้องระวังแล้วก็เป็นเต็นท์จริงหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นอะไร
เต็นท์ที่ตอนนี้ยังอยู่ค่ะตอนนี้ยังอยู่เต็นท์อยู่
อืม
อ่า
อู่ก็ยังอยู่ค่ะ
ไอ้นี้มันจะ
แล้วจะทำไงก็เขาดี
มันจะเข้าข่ายรับซื้อของโจรนะทีนี้ปัญหาว่าเราก็ต้องคือตอนนี้ปัญหาที่เราแล้วล่ะกลายเป็นว่าเรารถเอาไปขาย
อืม
ส่วนในเต็นท์ที่รับซื้อรถซื้อดาวรถเขาเนี่ยนะเขาเรียกว่าซื้อดาว
ซื้อดาว
เราก็ขายดาวคือเราผ่อนไม่ไหวเราก็ไปขายเต็นท์ไอ้เต็นท์นี่ก็ซื้อนะซื้อหมื่นหกเท่านั้นแหละ
อ๋อ โอ้
นะครับแล้วก็บอกว่าจะไปผ่อนต่อให้แล้วไม่ผ่อนพอไม่ผ่อนปั๊บเนี่ยบริษัทรถเขาก็ต้องฟ้องคนซื้อเขาไม่รู้
จ้ะ ไม่ผ่อนค่ะ
ใช่
ว่ารถอยู่ไหนก็ไม่สนใจอ่ะเขาฟ้องคนซื้อ
ค่ะ
พอฟ้องคนซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยคนคนซื้อก็ต้องจ่าย
จ้ะ
อืม
ไม่จ่ายเขาก็มายึดทรัพย์ขายทอดตลาด ทีนี้ปัญหาของเราเรารู้แล้วเราขายให้ใครเราก็ต้องไปตามเรื่องตามฟ้องไอ้คนที่เต็นท์ที่ว่านั่นแหละครับคุณ
จ้ะ
คุณพัศนีเออคุณพนจิตใช่ไหม
พระนอนพระนอนจริง
อืม
อืม
ทีนี้คุณอยู่ราชบุรีทีนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะถามว่ายังไงที่จะถามเนี่ยครับ
แล้วจะจะ ค่ะ ค่ะ ว่าจะถามว่าจะให้ช่วยเหลือยังไงได้มั่งให้ช่วยหนูด้วยมาว่าหนูอยู่สามีก็ไม่มีแล้วอยู่สองคนแม่ลูกลูกก็เป็นผู้พิการ ทำกินอยู่คนเดียว
ผู้พิการ
ถ้าไม่มีที่คนจะแย่เลยค่ะผู้พิการทางสมอง
ลูกอายุเท่าไหร่ครับลูกอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าลูกอายุจะสี่สิบใกล้สี่สิบแล้วผู้พิการปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้สี่สิบลูกก็ อ่าลูกก็ป่วยทีนี้คุณอยู่กับสามีสองคน
สามีไม่มีแล้วค่ะเสียชีวิตไปนานแล้ว
แล้วคุณพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุหกสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ดแล้วมีที่มีทางมีบ้านอยู่อาศัยยังไง
อืม
ก็นี่แหละที่อาศัยอยู่นี่แหละเคยก็จะมาเยอะก็เฟซดูว่าโอ้ว่าป้ามีที่นี่เขาก็เลยจะมา มาติดป้ายประกาศว่าจะขายทอดตลาดกรมบังคับคดีราชบุรี
อืม
เขาฟ้องยึดเท่าไหร่ครับฟ้องเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแสนค่ะ
เจ็ดแสนบาท อืม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะก็ให้ไปขึ้นศาล
อ๋อ
เราบอกให้ไป
อืม
ก็อยู่
ไกล่เกลี่ยที่กรมบังคับคดีวันภายในวันที่สิบห้าวันเขามาส่งวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
อยู่ระหว่างการฟ้องกันอยู่เนาะอยู่ระหว่างการฟ้องนะ
จ้ะ ค่ะ
ฟ้องให้ไปขึ้นศาลนะครับแล้วก็จะได้ไกล่เกลี่ยในชั้นศาลทีนี้อย่างนี้ครับ บ้านที่ดินที่เราอยู่ในราคาสักเท่าไหร่อ่ะ
จ้ะ แถวนี้เขาขายกันมันได้ละมัน เจ็ดแปดแสนนะจ๊ะแต่ที่ตรงนี้เป็นว่าของแปลงข้างนอกมันปิดทางพอดีบ้านแม่ใหญ่เนี่ยอยู่หน้าบ้านแม่
มีที่ มีที่กี่ไร่อ่ะ
มีที่สองไร่ก็ สองไร่ก็อีสองงานสี่สิบตารางเนี่ยแล้วห้าสิบตารางนี่แหละ
สองสองไร่สองงาน ไอ้นี้แหละที่เขาจะยึดไปขายเนาะ
อืม
ทีนี้ปัญหามันก็คืออยู่ที่ไอ้เต็นท์รถที่ว่านั้นแหละไอ้ตัวแสบนั้นน่ะ
จ้ะ แต่ตัวเส้นนี่เส้นจริงๆจ้ะลุง
เออซึ่งเขายังอยู่ใช่ไหมยัง
มันจะทำให้หนูไรที่อยู่อยู่อยู่บ้านลุง
ยังอยู่ใช่ไหมยัง
อยู่โสโภได้น้องโพน
ยังอยู่เนาะเอารถไปเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะแต่รถน่ะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
คุณป้าคะเต็นท์ยังอยู่ อืม
แต่กู้รถนี่อยู่แต่รถอยู่
อืมแต่ว่า หลักฐานหลักฐานการขายมีไหมยังถืออยู่ไหม
ถ้าเกิดใครมานั่งก็มาเซ็นเซ็นเซ็นที่บ้านเนี่ยนะแต่ต้องให้ลูกคนเอกสารให้
ยังเก็บ ยังเก็บอยู่ไหมหลักฐาน
จะเก็บไว้อยู่แต่จะให้ลูกคนให้แต่ตัวเองเขาอ่านหนังสือไม่ออกหรอกเพราะไม่ได้เรียนนะ
เอาว่าเก็บอยู่นะ
จ้ะ
เก็บอยู่ทีนี้ทีนี้ เอ่อ ขึ้นศาลวันไหนนะ
ยี่สิบสี่กุมภาใช่ไหมฮะ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภา เอ้ยยี่สิบสี่มิถุนามีนา
ยี่สิบสี่ เดือนไหนแน่
เดือนมีนาจ้ะ เดือนหน้า
ยี่สิบสี่มีนามีนาคมนะ
เดือนหน้า
โอเค
จ้ะเดือนหน้านี่ค่ะ
เอางี้นะฟังผมพูดนะฟังพูดแล้วฟังให้เข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
หาทางเลื่อนศาลออกไปก่อน
อ๋อ
หาทางเลื่อนศาลออกไปก่อน เพื่อมาจัดการกับไอ้ไอ้เต็นท์ที่ว่านี้
ค่ะ เต็นตัวแสบนี่แหละ
ไอ้ตัวแสบเนี่ย ถ้าเราได้เงินจากไอ้ตัวแสบเนี่ยมันจะได้ไปเคลียร์ในวันที่ขึ้นศาลได้
อ๋อ
อ่านึกออกไหม
แต่ไม่รู้จะไปเอายังไง เอากับมันยังไง
เอาฟัง ฟังที่ผมพูดเมื่อกี้บอกให้ฟังที่พูดส่วนว่าจะเอายังไงเดี๋ยวมีคำคำพูดต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ให้คุณป้าพลจิตเนี่ย
พนอค่ะพนอจิ
ผลขอ
พนจิตอ่า
พนจิตอ่ะ พนจิต
ค่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์ของอัยการที่ราชบุรี
ค่ะ
ให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
เอาหลักฐานการซื้อขายรถกับตัวแสบนั้นน่ะ
ค่ะ
นะไปพบอัยการให้อัยการเนี่ย เรียกมาเจรจาว่าจะรับผิดชอบตรงนี้ยังไงทำไมคุณไม่รับผิดชอบ คุณเอารถเขาไปแล้วแล้วไม่ผ่อนต่อและทำให้เขาถูกฟ้องยึดทรัพย์ที่ดินขายทอดตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้ว ให้อัยการเจรจาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยขอ คุณพนจิตต้องขอแล้วนะ
ค่ะ
ขออัยการช่วยทำหนังสือให้คุณพนจิตเนี่ยเลื่อนศาลให้ทีในระหว่างที่จัดการกับเต็นท์แสบเนี้ย ให้มันพอมีเวลาหายใจเพราะยี่สิบสี่มีนาเนี่ยมันไม่ไกล
ค่ะ
เลื่อนไปอีกสักนัดหนึ่งเนี่ยมันยังมีเวลาที่จะมาจัดการกับเต็นท์ตัวแสบเนี้ย
ก็นั่นเลย ค่ะ
นึกออกไหม
ฟังเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยืดตรงนั้นออกไปก่อนยืดตรงนั้นไปก่อนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันเจ็ดแสนเนี่ยคุณไม่มีอะไรไปส่งเขาว่า
ค่ะ ไม่มี
อืม
เพราะ
เลยไม่มีเลยค่ะ
เพราะตรงนั้นต้องมาจัดการกับไอ้ตัวแสบนี้ก่อนไอ้ตัวแสบนี้จะว่าไงคุณเอารถเขาไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณไม่ผ่อนต่อ
ค่ะ
มันเข้าข่ายว่าเขาเนี่ยรับซื้อของโจรนะเต็นเนี่ยนะ
ค่ะ
เต็นเนี่ยรับซื้อของโจรนะ
ค่ะ
แต่ที่เราเนี่ยเราเนี่ยเราไม่ถูกแจ้งความอ่ะนะแต่ว่าปัญหาว่าเราจะไปแจ้งความเขาได้ไงในเมื่อมันเราไม่ได้เจ้าของกรรมสิทธิ์รถไปให้อัยการช่วยไปวันอังคารนี่วันเสาร์นะ
ตอนนั้น
วันนี้วันเสาร์
ไปวันอังคารที่จะถึงเนี่ยนะไปสักสิบโมงนะวันอังคารสิบโมงเดี๋ยวผมจะส่งเรื่องคุณให้อาจารย์ณรงค์ประสานกับอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดราชบุรีให้
อาคาร ค่ะ
ช่วยทั้งหนึ่งเลื่อนศาลออกไปก่อน
ค่ะ
สองจัดการตัวแสบนี้โอเคไหม
เอาโล่งใจเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโล่งใจนี่ถามถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ฟังขั้นตอนเข้าใจเนาะ
เข้าใจแล้วนะเข้าใจนะพอเข้าใจแล้วทำถูกนะที่ผมพูดไว้เนี่ยนึกอะไรได้ก็นึกนึกจดได้ก็จดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปวันอังคารสิบโมงนะคะ
วันอังคารสิบโมงจดเบอร์โทรศัพท์ไปก่อนครับจดเบอร์
จดไม่เป็น จ้ะ
จดเบอร์จดเบอร์ถูกนะคะ
ก่อนครับ
เบอร์เขียนได้อยู่ค่ะเบอร์เดี๋ยวมีปากกา อันนี้ปากกาได้แล้วค่ะ
ศูนย์สามสองค่ะศูนย์สามสอง
เบอร์อะไรคะ ศูนย์ สาม สอง
สามสองเจ็ด
สาม สอง เจ็ด
เก้าเจ็ดสามถึงสี่
เก้า เจ็ด สาม
ถึงสี่นะคะ
ถึงสี่ ทวนอีกทีนะคะ
ค่ะ
ศูนย์สามสองสามสองเจ็ดเก้าเจ็ดสามสี่ ถูกไหมคะ
เก้าเจ็ดสามแล้วก็ถึงสี่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วค่าเจ็ดสาม
คือจะเก้าเจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสี่ก็ได้นะคะมีสองเบอร์
เออเอาสักเบอร์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวบอกสองเบอร์นี้ชาวบ้าน
อ่ะ
อ่า
งง
งั้นเก้าเจ็ดสาม
อ่าค่ะ
เดี๋ยวจะไปโทรกันไปหมด
ก็พอ
อ่าเอา
ต้องได้ติดกันไม่ได้
ค่ะ
ตัดเลขสี่ออกแล้วกันนะคะ
เอาอีกเบอร์ ตัดเลขสี่ออกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าเจ็ดสามอะตัวเลขตัวสามอะถ้าถ้าโทรไปตับตัวเลขสามไม่ติดนะแล้วก็พิมพ์ใหม่ทุกตัวกดใหม่ทุกตัวและเป็นเลขสี่ตัวสุดท้ายอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวทวงอีกทีได้ไหมคะ ศูนย์ สามสองสามสองเจ็ดเก้าเจ็ดสาม
ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะ
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม ไปนะวันอังคารนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วติดขัดยังไงรีบติดต่อมานะ
ค่ะ
อืมโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวทีมงานทีมงานบันทึกเรื่องของพี่พนอจิตนะครับ
คุณพนอจิต ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวส่งอาจารย์ณรงค์ด้วยนะครับ